ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามน่าทนุถนอมนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะเผลอทำกับคนรักไป เช่นโกหก ไม่ว่าการโกหกนั้นจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆคุณก็ไม่ควรที่จะโกหก คุณจะหมดความเชื่อถือจากคนรักทันทีนะคะ หรือนอกใจ อันนี้ ทำเหมือนกับว่าโดนหักหลังอย่างเงี้ยไม่ควรที่จะนอกใจคนรักนะคะการนอกใจนี้เป็นการทำลายความสัมพันธ์อย่างร้ายแรงปล่อยปละละเลยจนทำแต่งานไม่ไม่ได้มาดูแลไม่มีเวลาให้คนรักคนรักจะมีความรู้สึกว่า เหงา ไม่มีความสุขการเอาเปรียบคนรัก ให้เขา ต้องมารับภาระเรื่องการเงินอยู่ฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ควรค่ะเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าเป็นการเอาเปรียบคนรักมากเกินไปเราก็ต้องช่วยกันในเชิง การหาเงินช่วยเหลือจุนเจือกันไม่มีเวลาให้แก่กันการที่เราไม่มีเวลาให้แก่กันยกตัวอย่างเช่นหลายคน อาจจะติดโซเชียลมีเดียมากเกินไป จนไม่มีเวลาอยู่กับคนรัก ก็ควรที่จะแบ่งเวลาอยู่กับคนรักแบบให้ชัดเจนว่าเวลาไหนเล่นโซเชียลเวลาไหนอยู่กับคนรักหาเวลาอยู่ด้วยกันมีกิจกรรมทำร่วมกัน กระหนุงกระหนิงกันนะคะทำให้มีชีวิตชีวามีความสุข ชีวิตก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จิตใจก็จะดีงามมีความสุขสนุกสนานร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขที่ยั่งยืนตลอดไปนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ดร.ดาร์ลิ้งด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ